สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Pick a card นะคะ ในหัวข้อ หัวข้ออะไรดี <laughs> ในหัวข้อ อนาคตคุณจะได้จับงานประเภทไหนนะคะ อนาคตคุณจะได้จับงานประเภทไหนมาดูกันนะคะ มาเช้าๆแบบขัดใจแม่ไม่ได้นะก็ชอบให้ตื่นเช้าทำอะไรเสร็จก็จะแอบมางีบนี่ก็ไม่ได้นะคะ ไม่อยากให้นอน นี่อยากให้บ้าพลังทั้งวันเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คือเราทำงานอยู่บ้านเขาก็ไม่เข้าใจนะคือต้องให้ active ตลอดเวลา เกิดมาในตระกูลที่แบบว่า ต้อง fight ตลอดเวลานะคะ fight กับชีวิตตลอดเวลา ต้อง คือบ้านนี้แบบ คือตั้งแต่รุ่นยายนะคะ คือแบบขยัน speed เร็วกว่านรกอะไรกันตลอด แล้วลูกหลานพอเรียนมหาลัยแล้วก็ มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ มันก็อีก gen หนึ่ง แต่อย่าว่านะ ว่าพี่ออมช้าอะไรอย่างนี้นะ มีคนที่เฉื่อยช้ากว่าพี่ออมมากนะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ช้าเนิบแต่ถามว่าวาสนาเขาดีไหมดีนะ คนที่ทำอะไรเชื่องช้า เป็นหอยทากอะไรพวกเนี้ยคิดช้าพูดช้า เอื้องอะไรเงี้ย พวกนี้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนดูแล ไม่ต้องดิ้นรนนะคะ คนที่เหนื่อยคือคนที่นี่แหละ พวกบ้าพลังทั้งหลาย พวกที่ลักษณะภายนอกเหมือนขยันขยันนะคะ พวกนี้ไม่มีคนอุปถัมภ์หรอก ต้องอุปถัมภ์ตัวเองนะคะ เออ เคยสังเกตไหมเคยสังเกตคนแล้วก็เคยสังเกตตัวเรานะคะ ลองสังเกตดู จริงไม่จริงยังไงเม้นมานะคะ เมื่อวานนี้เราเกือบจะได้ลงดูคลิปที่แบบเป็นด้าน เป็นอีกด้านหนึ่งของตัวคุณนะที่มันไม่ค่อยมันเป็นพลังงานที่ไม่ดี แต่ทางช่องเขาก็ถามเราแหละว่าเราจะลงไหมเพราะมันอาจจะมี feedback <laughs> effect นะแม่ feedback กับความรู้สึก sensitive ของใครบางคน แล้วก็เลยอ่ะลบคลิปนะคะเพื่อความสบายใจของทุกคนก็เลยต้องลบคลิปนั้นไปอัดเสร็จแล้วนะคะกำลังจะลงก็ไม่ได้ลงเนาะสรุปแล้วก็เป็นประมาณนี้แหละวันนี้ก็จะมีไพ่ให้เลือกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณแต่อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ มีให้เลือก choice ให้เยอะเยอะหน่อยนะคะ ก็ซื้อ4 deck ด้วยกัน deck ที่1นะคะอันนี้ เห็นไหม deck ที่1นะคะ เป็นเซลติกนะคะ deck ที่2ก็จะเป็น The Dark Mansion นะคะ deck ที่สอง deck ที่สาม Golden Girl นะคะ deck ที่สี่ก็จะเป็นเนี่ย ลาย spider นะคะ โอเค นี้ มาดูกันว่าคุณจะ เช้าแล้วก็หาอะไรใส่ปากก่อนนะ กินแต่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ ไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินนะคะ บ้านพี่ออมกินสายนะคะ อยู่กันแค่นี้ แม่เขาจะชอบลงงานก่อน ถ้าเราหิวเราก็ต้องหาอะไรกินเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่า เป็นครอบครัวเดี่ยวที่แบบช่วยเหลือตัวเองกันไปนะ deck ที่สี่บอกยังบอกแล้วนะ ไปเริ่มที่ deck ที่หนึ่ง การงานอาชีพในอนาคตของคุณนะคะ จะเป็นประมาณไหนประเภทไหน บอกกันเหมือนทุกคลิปนะคะ ไม่ต้องอิน เพราะว่านี้มันเป็นโดยรวม ถ้าเกิดอาชีพของคุณมันไม่ตรงมาดูแล้วมาเลือกกองแล้วแบบว่ามันไม่ตรงไม่ใช่ อาชีพฉันคนละอย่างเลย ก็แสดงว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณเนาะแค่นั้นเองนะคะ ก็แค่ออกไป ก็แค่ไปดูคลิปอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อย่างที่รู้นะคะ อย่าไปซีเรียสมากชีวิตมันมีเรื่องให้ซีเรียสเยอะแล้ว บางทีนะก็ไม่มีใคร ทำให้คุณหงุดหงิดหรอกแต่คุณหงุดหงิดตัวเองหงุดหงิดสภาพแวดล้อมหงุดหงิด อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะเพราะคุณอาจจะอยู่ผิดที่ ก็ได้การอยู่ผิดที่ผิดทางมันทำให้เราหงุดหงิด นะ พี่ออมเคยเราบอกอะไรให้ มันเหมือนกับคุณไปสั่งข้าว กะเพราไก่ แล้วคุณได้ กะเพราหมูนั่นแหละ <laughs> มันไม่ได้ดังใจนะคะกองที่หนึ่งมาค่ะขออนุญาตทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะ นะคะ มาดูว่าอนาคตนะคะอนาคตของเราเนี่ยก็คือพรุ่งนี้ก็คืออนาคตละมะรืนก็คืออนาคต เดือนหน้าก็คืออนาคตนะอีก 2-3 เดือนข้างหน้าก็อนาคตอนาคตหมดเลยจะมาดูกันนะคะว่า อนาคตของคุณเนี่ย คุณจะได้จับงานประเภทไหน ไพ่อยู่ผิดสำรับอีกแล้วนะคะ สำรับนี่อยู่ข้างล่าง Empress จะได้เป็นแม่บ้านเหรอ <laughs> Empress 7เหรียญ จะได้ลงทุนในธุรกิจอะไรบางอย่างนะ จะได้ลงทุนในธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ The Star อุ้ยจะมีชื่อเสียงนะ กิจการงานที่คุณทำเอ้ยไม่ใช่ กิจการงานที่คุณทำอาจจะไม่ได้โดดเด่นอาจจะไม่ได้โดดเด่นหรอกธุรกิจของคุณ แต่มันจะทำรายได้ให้กับคุณ อาจจะเป็นเดี๋ยวนะ แฟนครูบาอาจารย์หรือเปล่า เป็นงานโค้ช เป็นงานแบบให้เป็นที่ปรึกษาเป็น ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย โอ้ไพ่หล่นโทษทีนะคะ เกี่ยวกับการศึกษานะ อาจจะเป็นงานวิชาการอะไรพวกนี้นะคะ ถึงไม่โดดเด่น แต่คุณจะได้ทำ เป็นการให้ความรู้ งานนี้จะเข้ามาแบบ ปุบปับฉับพลันเลยทีเดียว อาจจะมีคนอะมา อยากให้คุณแบบให้คำแนะนำเขาในการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เป็นการ ให้ความรู้เผยแพร่ทางศาสนาก็ได้นะคะ มันมีไพ่ Hermit ขึ้นมา ได้หมดนะ The Tower Page of Cups Hermit นะคะQueen of Wands เป็นงานที่ไม่ได้ทำหลายคน เป็นงานที่คุณต้องทำคนเดียว อาจจะเป็นงานที่แบบนี่แหละ ให้ความรู้นะ ให้แนวทาง ชี้แนะแนวทาง ความคิด guideline พวกนี้อาจจะเป็น life coach ก็ได้นะคะ life coach ได้นะ เสียงได้ยินดังไหมแป๊บนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่ง เป็นคลิปสั้นๆ มาดูกองที่สองกันนะคะ Dark Mansion เขียวเวอร์เลย กองที่สอง